สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่ครัวสิมาพาเฮ็ดส้มตำป่าเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะ ค่ะมาหั่นผักกาดดองเลยเนาะค่ะ หั่นชิ้นบ่ต้องใหญ่หลายเนาะค่ะ ค่ะก็จะมีหมูยอเนาะค่ะมีหน่อไม้เนาะค่ะหน่อไม้นี่ก็ต้มจืดแล้วเนาะค่ะ หั่นเตรียมไว้จะได้สะดวกในการปรุงเนาะค่ะ ก็จะมีขนมจีนหน่อยนึงเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงและส่วนประกอบเนาะค่ะแม่ครัวได้พิมพ์ไว้ให้ในคลิปเนาะค่ะ ค่ะสับเส้นมะกอกเลยเนาะค่ะ ค่ะใส่พริกใส่กระเทียมลงไปเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ โขลกน้ำตาลจักหน่อยนึงเนาะค่ะ ค่ะใส่หอยลงไปเลยเนาะค่ะตามด้วยปูเค็มเนาะค่ะ ปูเค็มก็แกะเอาดองออกเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามค่ะ ค่ะผงชูรสค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าเนาะค่ะ น้ำปลาร้านี่ขาดบ่ได้เนาะค่ะส้มตำ เป็นตำป่าปูปลาร้าเนาะค่ะ ใส่ทุกอย่างค่ะพี่น้องที่แซ่บๆค่ะ ใส่มะเขือเทศใส่มะนาวลงไปเนาะค่ะ ก็จะมีมะเขือเหลืองจักหน่อยนึงเนาะค่ะ หรือถ้าบ่มีก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะ ค่ะใส่บักนาวลงไปเนาะค่ะ ค่ะคนให้เข้ากันจักหน่อยนึงเนาะค่ะ สิตามด้วยเส้นบักฮุ่งเนาะค่ะลงไปเลยเนาะค่ะ บ่ต้องหลายเนาะค่ะเพราะว่าเครื่องสิมีหลายอย่างเนาะค่ะ ตามด้วยหมูยอเนาะค่ะผักกาดดองหน่อไม้เนาะค่ะ ลงไปค่ะเดี๋ยวขนมจีนใส่ที่หลังเนาะค่ะ ค่ะคนให้เข้ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะใส่ขนมจีนลงไปค่ะ ตามด้วยผักหอมเปรย์เนาะค่ะ ค่ะคนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แล้วก็มาซิมรสเบิ่งเนาะค่ะขาดรสใดก็ค่อยเติมเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่ครัวเนาะค่ะ